สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ สิบสี่ เดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผม สำหรับงวดเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้เด่นมาอยู่แต่เจาะไม่มา เลขออกเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเก้าเก้านะ สามฮานอยเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้ผมให้เก้านะ เหมือนจะมาเป็นพิเศษนะเก้าเก้านะออกเก้าเก้าขอโทษขอไปด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ หลุดตั้งแต่ หลุดตั้งแต่ฮานอยนะ จนไปถึงดาวโจนส์เลยขอโทษขอไปด้วยครับผมนะสำหรับวันนี้เด่นสามฮานอยวันนี้ขอให้มีขอให้มีหกมา ขอให้เป็นหกนะ ก็จะมีหกสองหกสามหกสี่หกศูนย์หกแปดหกเก้ากันนะครับหกห้าแล้วก็หกหนึ่งไม่มีแต่หกเจ็ดนะกับหกหกสำหรับตัวเน้นนะครับก็จะมีตัวเน้นหกสองหกสี่หกแปดแล้วก็หกเก้านะครับผม ขอให้มีหกมา รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นพิเศษ แล้วก็ปกติ สามฮานอยวันนี้ขอให้มี หกมา อย่ามาหกหกนะ อย่าออกมาหกหกกับหกเจ็ดนะ อ่ะก็ มีเท่านี้นะครับผมสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียว นะขอให้มีหกมาเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ